สวัสดีค่ะ Focusสุขภาพ สารคดีสร้างสุขสร้างแรงบันดาลใจกับมุมมองใหม่ในงานส่งเสริมสุขภาพและงานอนามัยสิ่งแวดล้อม วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านศาลาอุมาอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาเยี่ยมชมโรงเรียนต้นแบบเด็กไทยแก้มใส โรงเรียนต้นแบบเด็กไทยแก้มใสจะเป็นอย่างไร ตามดิฉันมาเลยค่ะ ไปไปไปโรงเรียนบ้านศาลาอุมา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีเนื้อที่สี่ไร่ นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพที่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนต้นแบบเด็กไทยแก้มใส เพื่อเจริญรอยตามพระราชดำริ เจ้าฟ้านักโภชนาการ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยการน้อมนำองค์ความรู้และรูปแบบที่ดีด้านการจัดการอาหาร โภชนาการและสุขภาพนักเรียนอย่างครบวงจร สู่การปฏิบัติในระดับโรงเรียนและชุมชน
ท่านผอมีแรงบันดาลใจอะไรที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้คะ
ครั้งแรกนะครับที่ว่าโครงการนี้ประชาสัมพันธ์พอผมเห็นเห็นแล้วว่าโครงการนี้ถ้าโรงเรียนได้เข้าร่วมก็จะได้เกิดประโยชน์กับเด็กนักเรียน พอโครงการนี้ประชาสัมพันธ์มาผมก็เข้าร่วมโครงการหลังจากนั้นก็คือมีการประชุมภาคีเครือข่าย คือได้รับความร่วมมือจากครู ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมประจำตำบล แล้วก็สาธารณสุขอำเภอ แล้วก็เกษตรอำเภอ ประมงอำเภอ แล้วก็ปศุสัตว์อำเภอที่เป็นภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ในการดำเนินกิจกรรมทุกอย่าง เราต้องการให้เด็กได้ฝึกปฏิบัติ และนำประสบการณ์นี้ไปใช้ในชีวิตจริงครับ ทุกโภชนาการของเด็กดีขึ้น แล้วก็ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนดีขึ้น การเรียนการสอนก็จะดีตามไปด้วย และทำให้ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นในการจัดการศึกษาของโรงเรียนทำให้จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นด้วยครับ
หากทำความเข้าใจกันง่ายๆ ก็ต้องบอกว่าโรงเรียนเด็กไทยแก้มใสนี้ มีองค์ประกอบหลักที่เน้นในเรื่องของการพัฒนาอาหาร โภชนาการและสุขภาพอนามัยในโรงเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ ทั้งการเกษตร สหกรณ์นักเรียน การจัดอาหารตามหลักโภชนาการ การส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อม รวมทั้งมีการติดตามภาวะโภชนาการและสุขภาพของนักเรียน นับเป็นการดูแลสุขภาพนักเรียนอย่างครบวงจรค่ะ
ค่ะในฐานะบทบาทของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ให้การสนับสนุนโรงเรียนอย่างไรบ้างคะ
ครับในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่นะครับเราก็ส่งเสริมสนับสนุนให้จริงๆแล้วให้ทุกโรงเรียนนะครับได้ดำเนินกิจการ นี้ขึ้นมานะครับโดยเฉพาะ โครงการที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารกลางวันนะครับ และที่เน้นหนักมากในปีนี้เป็นปีที่ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราชกุมารีของเรา เจ้าฟ้านักโภชนาการของเรานะครับมีพระชนมายุครบหกสิบพรรษานะครับทางสำนักงานได้รณรงค์ให้ทุกโรงเรียนนะครับ ด้วยการ ทำ สวนครัวเฉลิมพระเกียรตินะครับแล้วก็นำผลผลิต มาใช้ในกิจการอาหารกลางวัน นะครับและส่วนหนึ่งก็ นำไป ใช้ในเรื่องของสหกรณ์โรงเรียนครับ
ส่วนของชุมชนนะครับ ซึ่งผมก็เป็นผู้นำอยู่ตรงนั้น แล้วก็เราเคยทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจต้นแบบ คือให้กับชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นอยู่แล้ว แล้วก็เด็กนักเรียนส่วนมากของหมู่บ้านก็จะมาเรียนที่โรงเรียนสารามา ซึ่งเป็นสถานที่ ของโรงเรียนประถมนะทีนี้ ในส่วนของโครงการที่ว่าพระเทพได้ทำเอาไว้คือโครงการเกี่ยวกับการโภชนาการของเด็ก เราเราก็เอานำจุดตรงนั้นนะครับของประเทศดำรัสของประเทศเนี่ย มาขยายผลให้กับเด็กนักเรียนได้มีกิจกรรมให้ทางผอนะครับทางคุณครูแล้วก็เจ้าหน้าที่จัดกิจกรรมต่างๆให้กับเด็กนักเรียนไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักเลี้ยงปลาทำการเกษตร ทุกๆอย่างที่ทางหมู่บ้านได้จัดทำไว้แล้วก็ เอาตรงเนี้ยเป็นต้นแบบอีกส่วนหนึ่งที่ให้ผู้ปกครองมาศึกษาดูงานแล้วกลับไปใช้กับ ลูกศิษย์ลูกหลานของตัวเองที่บ้าน นะครับในส่วนตรงนี้ก็ช่วยผลักดันจากส่วนของชุมชนก็คือให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย รับรู้เรื่องราวที่ทางโรงเรียนได้จัดทำขึ้น
ในส่วนของโรงเรียนบ้านศาลาอุมานะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการเด็กไทยแก้มใสนะครับก็ดีใจนะครับที่ท่านผอ.วิเชษฐ์นะครับได้ร่วมโครงการนี้นะครับเพราะโครงการเด็กไทยแก้มใสก็คงจะเป็นเด็กที่สุขภาพดีก็ต้องใช้หลายภาคส่วนในอำเภอเองนะครับอำเภอเองโดยสาธารณสุขอำเภอนะครับโดยเฉพาะรพสตนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบลนะครับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่นะครับทีมผู้ช่วยทั้งหลายนะครับตรงนี้นะครับเราก็ใส่ใจที่จะให้ เด็กลูกหลานของเรานะครับลูกหลานของเราในพื้นที่มีสุขภาพที่ดีตรงนี้ก็คงเริ่มจากทุกคนนะครับที่ต้องมาร่วมกับท่านผอ.คณะกรรมการโรงเรียนคุณครูนะครับที่จะช่วยกันทำให้นะครับอาคารสถานที่ในโรงเรียนหรือว่าทางด้านอาหารการกินโภชนาการที่มันถูกต้องถูกหลักนะครับผมว่าตรงส่วนนี้นะครับอำเภอก็ได้เน้นย้ำนะครับในกับบุคลากรของอำเภอนะครับที่ ได้ดูแลอยู่
ค่ะในส่วนของบทบาทของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเรามีนโยบายในการขับเคลื่อนงานด้านส่งเสริมสุขภาพนักเรียนอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับจังหวัดนราธิวาสนะคะเรามีนโยบายที่จะส่งเสริมสุขภาพนักเรียนโดยการให้ความสำคัญกับสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพฟันนะคะเรื่องของการให้วัคซีนเรื่องของบริการตรวจสุขภาพนักเรียนและที่สำคัญคือเรื่องของปัญหาโภชนาการเด็กนะคะเราให้ความสำคัญในเรื่องของเอ่อเฝ้าระวังภาวะโภชนาการเด็กนะคะอย่างน้อยปีละสองครั้งโดยครูร่วมกับเจ้าที่สาธารณสุขนะคะแล้วก็การแก้ปัญหาร่วมกันระหว่างคุณครูเจ้าที่สาธารณสุขและผู้ปกครองแล้วก็ภาคีที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นั่นคือสิ่งสำคัญที่จะช่วยการแก้ปัญหาในการขับเคลื่อนเราแล้วก็เพื่อที่จะตอบรับกับโครงการเด็กไทยแก้มใสของเรานะคะ
ค่ะในส่วนของกิจกรรมบางกิจกรรมเนี่ยก็จะต้องมีการนิเทศติดตามเพื่อให้เกิด ความต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนก็จะมีภาคีเครือข่ายเข้ามาร่วมด้วยในส่วนนี้ค่ะ
ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแว้งนะคะก็มีการส่งเสริมสุขภาพนะคะก็คือ ให้ชุมชนนะคะเข้ามามีส่วนร่วมนะคะมีภาคีเครือข่ายนะคะทุกภาคส่วนนะคะเข้ามา ให้เห็นความสำคัญนะคะของโรงเรียนเด็กไทยแก้มใสอะค่ะ
ค่ะสำหรับทางรพสตนะคะเราก็มีบทบาทในการบริการทางด้านสุขภาพให้กับเด็กนักเรียนนะคะแล้วก็มีการบริการทันตกรรมที่สำคัญนะคะเรามีการสร้างแกนนำเด็กนักเรียนนะคะตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ป หก เพื่อเป็นแกนนำในการตรวจสุขภาพแล้วก็เน้นหนักในเรื่องของภาวะโภชนาการโดยร่วมกับคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองให้มารับรู้สภาพภาวะโภชนาการของเด็กแล้วก็ แก้ไขปรับปรุงร่วมกันค่ะ
คือโรงเรียนบ้านศาลาอุมาแห่งนี้นะครับเป็นโรงเรียนดีระดับต้นๆของอำเภอแว้งเลยก็ว่าได้เพราะว่าเด็กที่มันมาเรียนตรงนี้นะครับก็คือมีจะมีความรู้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษาก็ดีทางด้านเกษตรพอเพียงนะครับแล้วก็เด็กที่นี่มาโรงเรียนไม่ผู้ปกครองไม่ต้องเสียเงินเหล่านี้เลยเพราะว่าเด็กมาโรงเรียนเหล่านี้ที่นี่มีอาหารกลางวันที่รับประทานแล้วก็พอเสร็จกลับจากโรงเรียนเด็กก็จะมีผักติดไม้ติดมือกลับไปที่บ้านด้วยนะครับ คือเป็นสิ่งที่ดีที่ว่าโรงเรียนแห่งนี้เขาปลูกฝังเด็ก เด็กก็จะได้กลับบ้านไปเสร็จเด็กเอาความรู้เหล่านี้ไปได้ไปทำต่อที่บ้านไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักอะไรต่างๆเป็นต้นนะครับ
ตอนเช้ามานักเรียนบางคนไม่ได้รับประทานอาหารที่บ้านครูก็มักจะถามนักเรียนว่าทานข้าวไหมถ้าถ้าไม่ทานข้าวก็ครูจะมีข้าวผัด หรือข้าวไข่เจียวให้ทาน
ให้ทานให้กับเด็กทานก่อนเข้า
ก่อนเรียนค่ะ
แกกลับไปที่บ้านก็ปลูกผักที่บ้านด้วยช่วยแม่ปลูกผักที่บ้านเช่นข่าตะไคร้แบบพริกแบบของทั่วไปในครัวค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้คุ้มค่าจริงๆนะคะที่เราได้มาอยู่หน้าโรงเรียนบ้าน ศาลาอุมานะคะที่เป็นโรงเรียนต้นแบบเด็กไทยแก้มใสที่จะทำให้โรงเรียนนะคะสามารถที่จะสร้างเด็กให้มีคุณภาพที่ดีมีสุขภาพที่ดีนะคะและจะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนและโรงเรียนอื่นๆต่อไปค่ะเด็กไทยแก้มใส โภชนาการดีสุขภาพดีผลการเรียนดี
แก้มใสๆดวงตาเป็นประกายรอยยิ้มสดใสทำได้ด้วยตัวเอง แก้มใสๆดวงตาเป็นประ